งั้นนึงกูศึกษาเกมที่นี่ก่อนดิมันคือเกมอะไรเฮ้ยได้ปืนว่ะให้ทำไงวะเอ้ยแม่งยิงใครก็ไม่รู้
เฮ้ย เร็วกูจะตายไม่หา
เอามาตอนไหนวะ
เดี๋ยวโดนกอก้อนเรื่อยๆแล้วเนี่ย
เนี่ยกูจะตายเนี่ย
เดี๋ยวรอบนี้ไม่ได้พกอิมมา เอาบอลอย่าตาย เอาไปทางไหนวะงงหมดแล้วเนี่ย
คิดว่า คิดว่ากูจะตายอ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
ก็แค่โปรอ่ะทำอะไรกูไม่ได้หรอก เอ้ยเฮีย
เดทจบแล้ว
จบปะ
เป็นไง
โถไม่เข้าไปยืนแอควะ
อันนึงเล่นยังไงวะอ๋อยิงไปแล้วเหรอ อุ้ยเลย เอ้ยแม่งให้ยิงบ้านคนอื่นไหม
นี่อันนึงจะเห็น
มึงเล่นเกมที่ไหนกันแน่เนี่ยฟอง
ไม่รู้อ่ะ อันนี้มันชวนเล่นอ่ะ
โนภาพสวยปะ ภาพสวยไหม
อืมไม่มันโอ้โห
เฮ้ยไปเถอะปะ
อันนึงอันนึง
โถฟ้องเร็ว
โดนโอ้โหโดนหักตังค์อีกแล้วอ่ะ
เอ้ยเอาเบสให้กูมั่ง
เออเดี๋ยวให้กู
กูอยากได้เบส
เฮ้ยได้ defense ด้วย
แจกหมดเลย
เอ้าไอ้หมา
อะไรนะ
ไอ้ฟ้องมาเลย
ดูในท็อก
อันนึงขอด่วน
อย่ามัวอย่ามัวแต่ไปเล่นมานี่ก่อน
เย้ได้ห้าพันได้ห้าพัน
โอ้มานี่ก่อน
ดูในท็อก
มันยังไม่มา
ยังไม่มาค่ะ โอ้ยมาแล้วเบส
โอ้ยเบา
เอาด่านนี้มีว่าวเลย
เอ้ากูกดโอ้กดผิดไอ้เหี้ย
กระตุกเฉยเลยว่ะ
กูอะกระตุกตั้งนานแล้วตั้งแต่เริ่มเกม
ไอ้เหี้ยรอบแรกตอนที่มึงไม่เล่นไอ้ฟ้องไม่กระตุก รอบมาตอนนี้กระตุกจังวะ
เออ
งั้นกูอยู่เฉย
เฮ้ยเร็ว
แล้วแต่เอาที่มึงสบายใจ ถ้ามึงทำอย่างเงี้ยนะฟอง
มึงก็ไม่สบายใจใช่ไหม
คืนนั้นก็ไม่สบายใจ
ๆนี่เพื่อความไวเว้ยต้องเปิดเลย ซิงโก้เลยครับพี่บอล
เปิดฉากใช่ไหมชอบ
แล้วครับ พี่บอลพาผมลงอีกด้วยนะครับ
เกลียดแล้วอ่ะ
ตรงนี้เต็มเลย
โอ้ยพี่บอล นะนะพี่บอล
ไอ้ฟองพรุ่งนี้ไม่เล่นแล้วนะข้างนอกเล่นเฉพาะในห้องพอ
กลัว
ตาย
ไปแล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มึงมึงไปเดี่ยวกันเลยเว้ย
แม่งกระตุกกระตุกว่ะ
กูซ้อม
ไปดูโชว์โหดยิงกล่องแรกเจอเลย
เออขอให้เป็นอย่างนั้น
มากับยี่บอลเป็นสิบก็ไม่เจอเลย
อ้ามากูสิบคนเลยเหรอโอ้โหมึงรู้ไหมเนี่ย กูเคยมากับมึงแค่คนเดียวนะเนี่ยกูหน้าเดียว
อะไรของมึง
มึงจะ โอ้ยไม่
เอ้
บอก
ได้
ยว้าว
แค่ว่าอะไรบอกแค่ว่าอะไร แต่งตัวอะไร
ฟ้องเร็วดิ อ่ะ บังให้ โอ้ย
โอ้พวกมึงเกิดอะไรให้กูดุอีกแล้ว
ฟ้องอิม
เอ้า
ไอสัตว์ไม่ตรงไม่เตือนกันเลย
หลับไอ้เหี้ยพาร์ทไอ้พาร์ท มึงจะหลับกูทำไม กูเลยไม่ได้โชว์โหดเลยเดี๋ยว ตีไงเล่นอย่างนี้กันดิ
ไอ้บอล
ไม่อยู่ใกล้มึงไรสัตว์อย่าวิ่งตามไปไกลเลยมึงอ่ะ
ฟ้อง ไอ้ไปดิ บอลเร็วรีบซิงโค
นั่ง กูจับจองที่หน้าประตู
เฮ้ยเฮ้ยเล่นเฮียอะไรฮะ
เอาฟ้องมึงยิงใส่กูทำเหี้ย ทำไมมันคูลดาวน์นานจังวะปาระเบิด
ฟ้องเอาไอ้บอลเอาดิตัวนั้นน่ะ
ตัวไหน
นั่นน่ะ
มองไม่เห็นกล้องมันมันเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยแหละจะเอาตัวเนี้ยจะเอาตัวเนี้ยเอ้ยเอ้ย
เท่ว่ะ
ไปรีคิวเล่นดีกว่า
<laughs> หลอกควาย
อะไรวะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยแป๊บนึงฟ้องไอ้สัตว์ยังไม่ได้บัฟเลย
ใครมีอิมสามร้อยมั้งจะได้กดแซนด์วิชตอนข้างใน
มันก็อิมเองไม่ได้เหรอ
มันแป๊บเดียวเอง
บอลเดี๋ยวเราเบสลูกกันสองคนไม่ต้องเรียกฟ้อง
ทำไมทำกับเพื่อนอย่างนั้นน่ะ กูว่ามึงทำกับเพื่อนอย่างนั้นน่ะ
เอ้ยลืมโชว์หมัดแมลงเลย
เพื่อนเขาก็ไม่สบายใจ
ผมมากับพี่บอลผมก็สบายใจแล้ว
ฟ้องหากุญแจเหอะไม่ต้องยิง
อ่ะตามใจ
ต้องเอาอีกบาทบาทอีกไหม เฮ้ยไม่โดนสักกัด
เป็นไงไม่ได้
เออตายแล้วเหรอวะยังไม่เห็นเลย
ตายปะ
เหมือนจะไม่นะเหลืออีก
บัตรอยู่
อ้าวเหรอ
สิบเอ็ดแต่กูยิงเอง
บัตรที่ไหนวะ
ตายแล้ว
คอยดูน่ะเป็นไงเป็นไงกูบอกแล้วมากับกู
อ้าวเจอ
เอ้ยแต่แม่งบ่อยนะเว้ยแบบครั้งเดียวตกอ่ะ
ใช่เหรอ
มากับเยี่ยบอลแต่วันนั้นโคตรเยอะเลยเป็น สิบสิบหนึ่ง
แล้วกูแมวแกมมาเดี่ยวดำน้ำแม่งโห
เนี่ย อุ้ยมาแล้วเดี๋ยวกูไปปิดฝาครอบเอง
จะจะเล่นปิดเหรอ
เปล่ากูอยากเล่น
เสียเวลา
ทำไมพ้อง
อย่าอย่าปิดโดนกูแล้วกันกูตาย
ขังเยี่ยบอลกัน
มึงอ่ะอย่ามาอยู่ให้มันปิดแล้วกัน
ขังเยี่ยบอลกัน
เอ้ยไม่มีอิมสามร้อยวิอ่ะ
กลัวว่าล่ะ
บ้านละระบายบ้านบ้านละระบาย
สามสิบมีไหม ลั่นเหรอ
อ่ะเดี๋ยวกูเปิดเองนะเอ้ยเดี๋ยวกูปิดเองนะ
เดี๋ยวกู
เออ เฮ้ยบอลมึงเป็นล่อมันอยู่ข้างใน
เอ้า
ให้บ้านละระบาย
ไม่เอากูไม่อยู่ข้างใน
ลั่นระบายยิงมันก็นี่แล้ว
กูไม่ชอบที่แคบๆไม่เอาไม่เอา
เอาเหรอเออว่ะเดี๋ยว เอาไงดีที่บอลถึงจะอยู่ข้างใน
เอายังไงให้กูหลับมันอ่ะอย่าอย่าคิดอย่าง
เอ้ย
กูไม่มีทางเดินลงไปแล้วอย่า
เฮ้ยอย่าผมมาเดินเล่น
ไอ้บอลอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เชี่ยบอลใครโดน
บอลเล่นอะไรเนี่ยบอล
ไอ้เหี้ยบอล
บอกแล้วใครเร็วอ่ะใครอุ้ยเปิดแล้วอะไรวะเร็วจัง
เอาดิล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไอ้บอลมึงมาหน้าปาล์มดิจะได้ไว
เร็วล็อกให้ฟ้องยิงเลยยิงเลย
อะไร ทำไมต้องทำอ่ะทำไมต้องทำ ไหนหน้าปาล์มตัวไหน
ตัวใหญ่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บาสปีกให้ด้วยดิมันเดินช้า
ปีกไม่ได้โดนดิส ปั๊มนายโย
จะรีทำไมวะรีแม่งก็ไม่โหลดให้กูต้องมันสั่งเอ เออโง่
บอลมันไม่สะเทือนเลยกูจะจะบอกให้
อุ้ยตายตาย
อีรู้แม่งดิดออกป่าวะ
เฮ้ยกูโดนอะไรไม่รู้
เอาล้ม
เฮ้ย
อ่ะตอนเนี้ย
ว่ะเฮีย
มึงจะนิ่งทำไมอ่ะ
กูโดนอะไรไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย
เฮ้ยกูโดนอะไรไม่รู้อ่ะตอนเนี้ยเฮ้ยกูโดนอะไรไม่รู้ตอนเนี้ย
เฮ้ยบอลไอ้ห่าวิ่งดิวิ่ง
เฮ้ยกูโดนอะไรไม่รู้
วิ่ง เออล้มแล้ว
เฮ้ยบาสอีรู้ให้บ้างดิ
ไม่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 ให้
เฮ้ยบาสอีรู้
เฮ้ยล้ม
อย่าใจ อย่าใจทำอุ้ยอุ้ยอย่าล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยว
หาย ไอ้บอลแม่งเอ้ยมึงวิ่งดิ
อย่าล้มไม่เอา
วิ่งบอกให้วิ่งไอ้ฟ้องมึงก็ยิงดิเลยแค่พันห้าเอง เอ้ยฟ้องไอ้ห่า
กำล้มไอ้สัตว์
บาสไม่หิวเลย เดี๋ยวหน้าปาล์มเลย
เฮ้ย ฟ้องเดี๋ยวเลือดดิเลือดมัน มันจะไปยากเฮียมึงก็ยิงมันอีกห้าร้อย
เหี้ยไม่เข้า
อุ้ย
อุ้ยตกใจไอ้สัตว์บอล
โทษเดี๋ยวมันอืม
อีกห้าเอง
เออ
ไอ้เหี้ย เห็นเหมือนกันไหม
อ้าว
<laughs> ใครวะ
ทำไมมันบังกูอ่ะ
ไม่มี
อ้าว
อ๋อ
ปิดหม้อไว้
อ้าวทำไมกูไม่ได้อยู่ตรงกลางเหรอพวกมึงวะ
ไอ้กูได้อยู่ตรงกลาง
โอ้โหก็
คงจะรู้นะบาส
หืม
คงจะรู้นะ มีแค่บอลคนเดียวที่ไม่รู้เว้ย
รู้อะไรวะ เฮ้ยอย่างเงียบดิ
อันนั้นกูขอขอยิงที่นี่ก่อนเย้ ห้าเค แน่ แน่แน่แน่โอ้ยยี่สิบห้าเคเอาว่ะ
โห
รู้อะไรบอกกูก่อน
แม่งเล่นเอ็มกูเกือบหมดไอ้หาล่ะ
รู้
แต่ฮิวแทบไม่ทัน นี่ถ้ากูไม่เอาแกะมานะตายกันหมดแล้ว
เฮ้ย กูกูอยากรู้รู้อะไรรู้อะไรมึงบอกห้ามฆ่าที่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวกูขอฆ่าแล้วกัน
เฮ้ยอย่า
บอกมาก่อนบอกมาก่อนว่ารู้อะไร
รู้อะไรวะ
เออฟังรู้อะไรไม่งั้นฆ่าแม่งเลยไม่ไม่ใช่คำเตือนมันคือคำพูด
ตามใจ
อย่าบ่นมากเลย
น่าทำไมกูต้องหันหน้าไปทางอื่นวะ แม่งเอ้ยเป็นตุ่นดำชัดๆงงเข้าไป งงเข้าไปงงกันเข้าไป
บอลป้อมบอล บอล
แป๊บแป๊บ เหนื่อยมากเลยอ่ะยับไปหมด
โอ้ยแค่นี้ เดี๋ยวกูไม่ฮิวมึงแน่
โอเคป้อมก็ป้อม เอ้ยกดผิดอันอ่ะ เอ้ยกดผิดอันอีกแล้วเอ้ยกดผิดอันอีกแล้วเอ้ยกดผิดอันโอ้ป้อมแม่ง เอ้ยกดผิดอัน เอ้ยกดผิดอัน โอ้ยกดผิดอันโอ้ยกดผิดอัน
บอกให้ป้อมไม่ใช่ให้ถังไอ้ห่า
ก็กดผิดอันโอ้
มึงก็ป้อมเลย
เออเนี่ยโอ้ก็จะกดถูกรู้เลยเสียอะไรมากมาย เอ้าไม่ไม่ตาย กูว่ากูฆ่าแม่งไปรอบนึง โอ้โหไม่โดนตายเลยตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะไม่กดผิดตลอด
ยังยัง
ไอ้บ้าอยู่ไหนไอ้บ้าอยู่ไหน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ยัง
อ่ะยังไม่หมดหรอ
เออก็บอกว่ายัง ยังเลยเอ้ย ยังไม่ตายเลยฟ้องยิงดิ
เอ้ยจบนี่ยิงยิง
ชิบหายไกลไป
ไม่ให้เบสอีลูใครด้วยกูเป็นแกะโหด
กูก็จะไม่เบสให้ใคร
นะ มึงเป็นตุ่นไอ้สัส
เอ้ยนอนนอนบาสนอนบาสนอนบาสนอน
มาเร็วไอ้บอล
มึงบอกไอ้ฟ้องดิ
ฟ้องมา
เอ้ยชอบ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 อีลูชอบอีลูอีลูมันโหดนี่ถามถามก่อนเลย เออดันน้ำมันก็ดีเนาะ เล่นเท่าไหร่เก็บเท่า
ป้อมไว้ป้อมไว้ป้อมไว้ตรงเนี้ยป้อมไว้เลย บอล
ครับ
บอกให้มาป้อมตรงนี้
ขอตรงนี้ดีกว่า ป่ะไหนตรงไหน
ข้างบนเนี่ย เนี่ยป้อมไว้ป้อมเอ้ยตรงนี้มึงไปไหนไอ้ห่า
อ้าว ไหน
เนี่ยเออป้อมป้อม ป้อมดิเออป้อมเยอะไว้สามสี่ป้อม
เฮ้ยทำไมป้อมมันลอยได้วะ สงสัยมีพลังงานบางอย่าง
อ้าวไหนวะมันจะหาไม่เจอ
โลมาแล้ว
กูไม่ได้เวลแล้ว
เออผมรู้แล้วบาสมาใครเหรอตอนแรกอะตอนแรก
ว่าจะไปเวลตัวผมนั่นแหละแต่นึงเดี๋ยวอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
อ๋อ เสือกไม่ได้ แต่ได้ไหม
นะ
แล้วไหนอะ
ไม่รู้
ลงสามสามมันเหรอหรืออะไร
เปล่าเอ้ยบอลไม่ซิงโครเหรอไอ้หน้าโง่ ซิงโคเดี๋ยวป้อมจะพังแล้ว
อ้าว เออแป๊บนึง แป๊บนึงหาซิงโคก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงอะไรกันเนี่ยบอกหน่อย
<laughs> ดันน้ำ
อ๋อ
โซบอลไม่ทันแล้ว
เอ้า หาซิงโคอยู่ผิดเหรอเนี่ยฮะ
แล้วแล้ว เอ้ยเอาดีๆแล้วแล้วป้อมคืออะไรงง
ให้ลงดันน้ำเอาตุ่นลงไง
ป้อมพระจุลไงไม่รู้จักไง
<laughs>
เอ้า
เอาเปิดอะไรวะ
อย่าให้รู้นะว่าบ้านอยู่ไหนตายยิงปืนไปหัวเลยเออ
<laughs>
มาเลยมามามาผมไม่เคยกลัว
ไอ้บอลเหี่ยปัญญาอ่อนนี่
ผมอ่ะมีมีฟ้องฟ้องอ่ะสู้บอลได้อยู่แล้วเพราะว่าฟ้องมีเก้า
ฟองนักกล้าม
อัดคลิปอยู่เข้าใจว่าจะลง
ติดโป๊ะ
YouTube เข้าใจป่ะ
กูว่าคงเงียบแล้วแม่งยังเจอลามมาถึงกูอีกนะเว้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย ท้ายกูก็โดนเดินได้
ไอ้ บอล กูไม่ล้ม
เอ้ย
กูมีคาถาคิโอปะ อ้าวไม่ใช่
ขอวางป้อมก่อนขอวางป้อมก่อน
มึงไปเปิดข้างบนยังเปิดข้างบนยัง
เปิดหมดแล้ว
ขอวางป้อมก่อน
เอ้ยบอลมาวางข้างในบอล
ทำไมอ่ะ
มันมันจะเกิดข้างใน
แม่งก็เรื่องมากเนาะ
นี่ฝั่งเนี่ยวางไปวางเลยเยอะ
ก็กูก็วางไว้เยอะๆข้างนอกอ่ะแม่งก็เสือกไปเกิดข้างใน
ไอ้ฟ้องมึงไม่มายิงฝั่งเนี่ย
เฮ้ยแม่งมีกรงด้วยเว้ยเข้าไปอยู่ดีกว่า เหมาะ
เข้าไปดูเอ้ยเปิดอันนี้
ไอ้กรงนี้แม่งเหมาะสำหรับกูอ่ะ ขอเวลาแป๊บ
เอ้าไอ้บอลอยู่ไหนอะ โอ
อยู่ในกรง้
มึงออกมาไปวางฝั่งนู้น
ไม่เอา
เร็ว
เดี๋ยวมันฆ่ากูตาย
เออเดี๋ยวกูฮิวเร็ว
ก็กูไม่มีฮิวเนี่ย
พี่บอลอย่าเล่นนี้เร็ว
เอาไม่เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ออกก็ได้นะ
ไปฝั่งนู้น ไอ้ชิ้น
แต่ไม่อยากออกแต่ไม่อยากออกเฮ้ยเจอกล่องเจอกล่องอู้ค่ะ
เนี่ย
เฮ้ยนี่ ไปทางนู้นอ่ะมันไม่ให้ไป
ไปไม่ได้ไปอ้อมเอา
ตุ่นต้องไปได้ดิตุ่นบักได้มันต้องไปได้
มึงตีมันดิไอ้เหี้ยเสาเนี่ยไอ้เกาะเนี่ย
ไอ้กล่องแม่งก็เรื่องมากตายก็ไม่รู้จะตาย
เออไป
อุ้ยเอ้ยมาได้แล้วอุ้ยมาได้แล้วเอ้ย
เออไปป้อมไปป้อม
บ่นอะไรเนี่ยคุณคุณบ่นอะไรของคุณ
เดี๋ยวก็เจอของนักกล้ามหรอครับ
เปิดประตูได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเปิดไม่ได้เลยเฮ้ยบาสเจอกรงแล้วอ่ะเฮ้ยกรงนี้กรงใหญ่กว่าเดิมอีกเฮ้ยกูชอบกูชอบ
เอ้ยมึงห้ามวิ่งเข้านะบอลวิ่งเข้านี่จบเลยนะไม่ได้ไม่ได้แล่น้ำบอลบอลมาป้อมก่อนมาป้อม
เฮ้ยดูกรงดูกรง กรงใหญ่กว่า
บอลวิ่งเลยบอลวิ่งเข้าไปบอล
ค่อยเข้ากรง เฮ้ยอย่าไอ้ฟ้องแล่
โอเค
บาสบาสเราจะไม่เดี๋ยวเว้ย
น้ำ ไม่ได้มังกรมันไม่ได้มังกรบอล
เฮ้ยเอาคะแนนให้มากกว่า
ไอบอลวิ่งเข้าไปบอลวิ่งเข้าไป
เอ้ย ยังไม่ได้คุยนี่หว่า
มันไม่เปิดประตูมันเปิดไม่ได้
ไปเปิดไอ้นั่นก่อนดิไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรวะ
เปิดอะไรอ่ะ
กูดูเอง
เฮ้ยกูเจอกล่องด้วยกูเจอกล่อง
กูวิ่งเองทั้งนั้น
มึงไปคุยกับไอ้นั่นก่อนดิไอ้ที่มันน่ะ
ไม่คุยเว้ยมาคุยดิ
เฮ้ย
ขี้เกียจคุย
กูกูไม่วิ่งเข้าหรอกไปเร็ว
มึงห้ามดูแมปนะ เฮ้ยกูเจอกูเจอแฟตบัคตัวโคตรใหญ่เลย
มึงไม่เก็บบอลให้หมดวะ
รู้ว่าเราเล่นมายี่สิบนาทีนะเนี่ยเสียเวลามากเลยด้วย
เย้พี่บอล ทุบดิค้อนอ่ะค้อน
ความเหมาะ ทำไมต้องคอนด้วยอ่ะ
มันตามใจ
เอา เอา อุ้ย
อาบอลมีผัวใหม่แล้วเอา หญิงนอนกับผู้ชาย กับท้อง บอลวิ่งบอลวิ่งบอลบอล
เอ้
เฮ้ยมึงเก็บมอนให้หมดก่อนเดี๋ยวไม่ได้มังกร
ยเว้ย บาสแล้วบาสขายปริศนาได้ยังบาส
ปริศนาอะไรวะ
ก็ทำไมเวลห้าสิบมันลงไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวค่อย
เล่าให้ผมฟังมั่งดิว่าทำไมมันลงไม่ได้
มันใช่เวลาไหมฮะน้อง
ไม่รู้
น้องไปเล่นอะไรมันรู้เวลาเนี่ย
โจเดี๋ยวก็โตฟ้องนักกล้าหมอเดี๋ยวก็เจอฟ้องนักกล้าหมอ อย่าพูดเยอะเดี๋ยวก็เจอฟ้องนักกล้าหมอเข้าใจปะ ลูกพี่กูเอง
กูเข้าแล้วนะไปแล้ว
กูขอเข้าฟ้องขอเข้าฟ้องฟ้องฟ้อง
ใช่เว้ยเขาฟ้องนักกล้าม
ฟ้องฟ้องไอ้ฟ้องไอ้ฟ้อง
เขาเล็กสองตัวด้วย
เอ้ยไอ้ยี่ไม่ถึงไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ฟ้องขอเข้า ฟ้องขอเข้าไอ้ฟ้องอย่าพึ่ง
เฮ้ยรอเอ้ยเชี่ยมันยังยิงไม่หมดเลย
อีอี
ไอสัตว์อดเลยแล่น้ำ
ทุกคนอย่ายอมแพ้นะเบล ละอองแสงฟื้นฟูเวทรักษา โอมเซเตอร์
ใจเย็น
รีบเลย เชี่ยกระตุกว่ะ อยู่ดีมันกระตุกเยอะ
ไอ้สัตว์
ยาวไปยาวไป
เฮ้ยมาแล้วพระเอกมาหลัง กูก็เป็นหนังตำรวจเลย
ปั๊บปั๊บอ่ะ
ตำรวจชอบมาตอนสุดท้ายเฮ้ยเอ้า อะไรวะ
เอ้ยเรื่องเปลี่ยนเซตว่ะ
เออเปลี่ยนเป็นเหมือนกัน
ได้รู้เลยเดี๋ยวกูจะเรียกเอง
กูต้องทำอะไรไหมครับปอง
ทำ
ทำอะไร
ไปตายไป
ไทม์ไลน์แปลว่าอะไรวะไทม์แปลว่าเวลาไลน์แปลว่าเส้น ทำเวลาเส้นเส้นเวลา เส้นเวลาแปลว่าอะไรวะ ไทม์ไลน์
มึงเลิกเพ้อแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้บอลมึงอย่าตายนะเว้ยตอนทีเนีย
อย่างกูเนี่ยนะฟ้องอย่างกูเนี่ยนะ
แต่มันบาน อะ อะไร
มึงใช้คำว่าอย่างกูเนี่ยนะ
มันไม่ได้มังกรอ่ะไม่มันเลย
เดี๋ยวอะ
อ้าวไม่มีมังกรเหรอ
เออ
โอ้ฟ้องแล้วเราจะเจอไอ้นั่นดูดเหรอ ไอ้นั่นน่ะพายุอะดูดอะพญานาคไม่มา
เอ้ากูคีนให้มึงแล้วนะเว้ย
ไอ้สัตว์ มันขึ้นที่ไหนอ่ะ
ฟ้าผ่าก็ไม่มีพญานาคก็ไม่มา
ไอ้บอลเดี๋ยวมึงตายนะบอลนะ
ก็มึงไม่หิวอ่ะ ที่กู ถ้ากูหิวได้กูก็หิว
บาสบาสเบสหน่อยบาสเบสหน่อยเร็วๆจะอิ่มแล้วเอ้าไม่ทัน
เอ้าแล้วมึงเอามาไว้ตรงกูทำไม
อ้าว
ไอสัตว์มึงดูมั่งไหมเนี่ย
ไม่ได้ดูอ่ะ ไปดู
เอ้ากำลังจะไอ้นี่เลยสัตว์เอ้ย
มันเป็นองครักษ์ของกูเว้ยมึงห้ามยุ่ง
เอาจะเบสแล้วเอาปะ
มันเป็นองครักษ์ของกูมึงห้ามยุ่ง
เอา เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยกดไม่ทัน
ยิงดิ
มึงเป็นองครักษ์ของกู
ว่าใหม่ว่าใหม่จะจะอิ่มไอ้จะเบสแล้วบอกก่อน กูจะได้มีเวลาหยุดกิน
เฮ้ยจะตายไหมเนี่ยเอาพร้อมยัง เนี่ยเตรียมเปลี่ยนเซตแฟร์เลย
ไปดิแป๊บนึงแป๊บนึงขอเปลี่ยนก่อนขอเปลี่ยนก่อน
เอาดิ ยิงเลยแล้ว โอ้โหลดได้แค่นี้เอง โดนดิสออกหมดเลย
บาสขออีลูมั่งดิ
ไม่ได้โดนดิส
ดิคืออะไร คล้ายๆกับอันนะ undisable นั่นน่ะ impossible อะไรวะ mission impossible
เฮ้ยล้ม
mission แปลว่าภารกิจ impossible แปลว่า
เฮ้ยมึงอย่าเพ้อนู่นเพ้อนี่ดิเหี้ย
impossible อะไรวะเป็นไปไม่ได้ฮะ
มึงตกบั๊กเหรอบอล
ฮะ ตกบักคืออะไรวะ
ไปไหนวะ อ้าวเมื่อกี้เห็นมึงตกลงไปในใน
เออเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้
จบแล้ว
เย่
ตกลงได้พญานาคไหมเนี่ย ฮะ
ได้หมดแหละ
อะไรบ้าบอกไม่ได้
รู้แม่ง ได้บอลอ้าว
กูบอกว่าไม่ได้
ทำไมไม่ได้วะ
เถียงกู
เดี๋ยวขอโพสท่าเท่ๆ ชิ
อิลูมิเนต
บอลมา
ไหนโพสท่าตรงไหนบอกมา
อันนึง
กูมากูไม่เคยโพสท่าสักครั้งเลย เนื้อเนื้อเนื้อ นี่เอ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
อย่าพึ่ง
อย่าบังนี่โอ้ยโหดโหด
ผมไม่
อ้าวกดไม่ถึงมาบอลกดดิ
กูก็คนไม่ถึงเกาะ เอ้ยมันไม่ได้เก๊กอะมันหันหลังอะเอ้ยโอ้
เท่ว่ะ
ไม่เห็นชื่อกู แล้วมันจะโอ้ตาย อ้าวทำไมพวกกูไม่หลับอ่ะบาส
มึงอะหลับไอ้ฟ้องอะไม่หลับ
อ้าวทำไมเขาไม่หลับอ่ะ
วายวายวาย
ยิง
มึงเห็นไหมเขียวๆนะ
ไม่เห็น
แล้วแต่
อ๋อนี่ไงไทม์ไลน์ ลายเป็นสีเขียว
เออกูใส่ไทม์ด้วยมันเลยไม่นี่
เออลายเป็นสีเขียวไทม์แปลว่าเวลาเวลาแห่งสีเขียว เนี่ยมึงไม่นอนเพราะมึงใช้เวลาของเวลาอื่นที่บาสไม่ได้หลับไป
อ้าว
เอาค้างต้องเหมือนพญานาค ไม่ได้บอยฟ้องพญานาคมึงไม่มั่วตลอด